สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับ Excel นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่งที่ใช้บ่อยกันเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เปิด Excel ขึ้นมานะครับ เราจะมีข้อมูลนะครับ อันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่เยอะเนาะ จะได้ไม่ใช้เวลามากนะครับ ก็คือ เดี๋ยวขอแต่งนิดนึงนะครับ ตกแต่งนิดนึง เราจะหาค่าเฉลี่ย อันนี้คือข้อมูลนะครับที่เรามีอยู่ ตัวนี้ก็จะขอเป็นสีแดงแล้วนะที่เป็นคำตอบนะครับ ข้อมูลของเราตอนนี้มีอยู่สองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ แต่เราอยากรู้ค่าเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยลำดับนะฮะขอลำดับแล้วกัน ลำดับนิดนึง ลำดับหนึ่งนะครับ เราอยากรู้ลำดับหนึ่งนี่ ถึง ลำดับเจ็ดเนี่ย ถ้าเราเอามาเฉลี่ยกันนะครับเลขทั้งหมดเนี่ยไปเฉลี่ยกันเนี่ย หรือแบ่งสรรปันส่วนกันเรียบร้อยเนี่ย จะได้ ลำดับละกี่กี่ กี่กี่ข้อมูลนะครับ กี่คำนวณเนี่ยตัวนี้นะฮะถ้าเป็นเงินก็คนละกี่บาทนะครับผม อ่ามามาดูกันเลยครับวิธีการนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะคำนวณนะครับ ให้เราไปที่ เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ ในการคำนวณนะครับ เรื่องค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ average นะครับ พอเจอ average นะฮะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ลากข้อมูลที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วกด enter ผลออกมาก็คือถ้าเผื่อว่าแบ่งนะครับ แบ่งเนี่ยเจ็ด เจ็ดลำดับเนี้ยนะครับ จะได้คนละ สอง สาม สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ สอง สาม สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ทั้งเจ็ดอันนะครับ เจ็ดข้อมูลนี้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ